ครับนี่คือ วิธีใส่ปุ๋ยคอกครับ ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคน อยู่ไกลอยู่ไกลก็ขอสวัสดีครับมื้อนี้ บ้านสวนยูฟ่าครับผม อายูโร บ้านสังแป้นตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับ ได้ออกมา ปุ๋ยคอกใส่ หัวสิงไข่ครับ ใส่ปุ๋ยคอก บำรุงดินครับ เทใส่เงามันจะไปปู รัดเออใส่ใส่เงามัน ครับ คือวิถีชีวิตของชาวสกลนครชาวบ้านของแป้นครับ ชีวิตเจ้าหน้า ชีวิตคนบ้านนอก <laughs> ทำมาหากินครับ ทรัพย์ในดินสินในน้ำพี่น้อง ปลูก ทุกอย่างก็ เป็นของกินได้ครับเป็นของเป็นสินค้าได้ ปลูกหลายเป็นสินค้าครับปลูกหน่อยก็ได้กินได้ทาน เดือนห้าเดือนหกพ่อแม่พาปลูกครับ จุดเริ่มต้นครับพี่น้อง ให้ปุ๋ยเพิ่น
บ่ได้ไปนั่ง เอาสิมา โอ้ยเสียมาสอบ
ฟ้าไม่ร้อนบ่เขาก็ล่มที่ลูก เขาห้อมมึงลาเขาห้อม เดี๋ยวรออยู่ห้อมเด้อ พ่อแม่ว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำครับ ถึงฤดูปลูกก็ต้องปลูก เพื่อได้อยู่ได้กินได้กินได้ทานเพิ่นว่า
โอ้ยจะไม่เก่ง
เทใส่รถ นี่คือ ปุ๋ยคอกครับ ใส่บำรุง ครับ ประมาณนี้ครับ ชีวิต ชาวนา นี่คือกำลัง กำลังติดครับกำลังถอดยอด คือหัวสิงไข่ครับ ปลูกไปสามอาทิตย์แล้วพี่น้อง ติดฝนก็ ถอดยอดดุ้งเด้งดุ้งเด้งขึ้นมา ประมาณนี้ครับ กำลังเขียว มือนี้ก็ได้มามีโอกาสมาใส่ ปุ๋ยคอกครับ ใส่ขี้งัวขี้ควายเฮา คือปุ๋ยคอก เบิ่งนำกันไปยาวๆครับผม นี่คือวิถีชาวบ้านวิถีชีวิตของชาวนา ชาวสกลนครเฮา อยู่กับนาอยู่กับบ้านประมาณนี้ครับ ทำนาปีปีเดียวครับปีเดียวเฮ็ดเทื่อเดียว ครั้งละปีปีละครั้งทำนาปี ใช้ได้หลาย พันเขาครับกขสิบห้ากขสิบหกกกขสิบห้ากขหก เขาสามเหรียญ ก็มีครับมีหลายๆพันเพิ่นไปใส่กัน เขาดอเพิ่นเอิ้นเขาดอก็เกี่ยวก่อนเขากขครับ เก็บเกี่ยวก่อน วันนี้ไปซ้อมบอลไหม ได้ไปไหม พี่ฟ้า ลงสนามไหมวันนี้
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ ที่เขามาเป็นกำลังแรงใจ ซอยกดไลค์กดแชร์ พ่อใหญ่ตาเสนครับ คลิปนี้ก็ พักไว้เพียงแค่นี้ครับเพื่อนๆพี่น้อง รอ คลิปหน้าครับ อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับผม คลิปนี้ก็ขอ หยุดเพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ